เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ดูไปดูทางด้านของศึกดวลปีศาจกันบ้างนะครับ ว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะ ก็เข้าไปที่ศึกดวลปีศาจกันเลยนะ ก็ศึกดวลปีศาจนะครับ ก็มาดูกันที่คนแรกเลยนะ ก็จะเป็นทางด้านของ Devil Slayer นะ ทีมของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับทีมของ Devil Slayer นะ แล้วก็ไปดูหน้าของอีกคนนะ ก็จะเป็นทางด้านของ กีเว่นนะ ทีมของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ไปดูกันนะว่าคู่แรกจะเป็นยังไงกันนะ นะครับผมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโซนิกนะ ของทางด้านของ Devil Slayer นะได้เปิดไปก่อนนะ แล้วก็ทางด้านของอีกฝั่งมาได้ฟุเคเกานะ แล้วก็ทางด้านของโกลิบาสไม่ได้เปิดแล้วนะโอ้โหตายไปก่อนนะ แล้วก็ ulti มานะอยู่ที่1,700,000 damage แล้วก็ไล่โจมตีไปที่ร่างโคลนของดรจีนัทนะ แล้วก็ตีธรรมดามาเออไม่ใช่นะ ทางด้านของโคเลบาสตีมานะเฮ้ยไม่ใช่มันชื่อว่าอะไรนะเมลสกานะ แล้วก็ตีมา ulti นะ แล้วก็ยุงยังไม่ตายฮะ แล้วก็หมัดโกแค่สืบไปบ้างนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปที่เมลสกานะ ก็ตีอีกครั้งนะ5 ล้าน damage เลยโอ้โหตีธรรมดานะครับเนี่ย แล้วก็เกโลแกโลฮะ สั่งไปตีโซนิกนะโซนิกเนี่ยจะไม่รอดนะ ยังไงยุงก็คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วนะสำหรับปีศาจนะ แล้วก็ตีไปฮะ3 ล้าน damage ยังไม่ตายนะ แล้วก็เป็นทางด้านของอีกฝั่งได้เอาคืนมาบ้างอีกครั้งนะ เกโลแกโลฮะ500,000 damage แล้วก็ไล่โจมตีที่ยุงนะติดไม่ย่อท้อนะครับ แล้วก็หมัดโกแค่เสือฮะจังหวะนี้ ตายหรือเปล่านะตายแล้วฮะ แล้วก็ทางด้านของ ulti ไปนะ ที่7 ล้าน damage นะโอ้โห แล้วก็เรียบร้อยไปอย่างรวดเร็วนะสำหรับทางด้านของปีศาจนะ Devil Slayer ชนะนะ เอาละครับคู่ที่2กันนะ คู่ที่2ก็จะเป็นทางด้านของ Demon Spirit นะ คนนี้เนี่ยครั้งนี้ก็มาอยู่ทางด้านของปีศาจกันบ้างนะ ก็ตัวละครจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เจอกับคนที่มีชื่อว่าฮีโร่นะ ตัวละครของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เข้าไปดูในเกมกันเลยฮะว่าจะเป็นยังไงนะเกมนี้ นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของโซนิกของ Demon Slayer Demon Spirit นะ ก็ดูอนิเมะเยอะเกินฮะ ก็ ulti มาอีกครั้งนะที่1.5 ล้านนะแล้วก็ไล่โจมตีไปฮะยังไม่ตายนะ แล้วก็ ulti ไปฮะ8 ล้าน damage เลยนะ แล้วก็โดนเกียโร่ฮะ ulti อาวุธ3ดาวด้วยนะจังหวะนี้5 ล้านนะ แล้วก็ ulti ไป2 ล้านแล้วก็ไล่โจมตีนะ แล้วก็ ulti ไปครับก็ไม่ใช่นะไล่โจมตีไปครับยุง โกเคสึไปนะ แล้วก็ตามมาด้วยยุงฮะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ นี่ฮะ ยุงนะ8 ล้าน damage เลยนะแบบยุงของฮีโร่นะ เรียกว่าฮีโร่จะไปอยู่ทางฝั่งปีศาจนะฮะโอ้โห แล้วก็ G4 ฮะตีไปนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปที่2 ล้านนะ โซนิกฮะ ตีมาจังหวะนี้อยู่ที่3 ล้าน damage นะ ก็ยุงไล่โจมตีไปไม่เข้านะเพราะว่าตายแล้วนะ แล้วก็ยุง ulti ไปใส่นั่ง G4 11 ล้านนะโอ้โหแรงมากฮะ ยุง11 ล้านนะโอ้โห แล้วก็ไล่โจมตีไปฮะอยู่ที่2 ล้าน damage นะ แล้วก็ฟินิกแมนนะ ulti ไปฮะจังหวะนี้ฟินิกแมน แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปที่เกโลเกโลนะ ถือว่าโชคดีฮะที่ไม่โดนยุงนะถ้าโดนยุงนี่คือตายเลยนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปฮะ1,700,000 damage นะ แล้วก็ยุง ulti มาบ้างฮะจังหวะนี้ไม่รอดนะโอ้โหติไม่ย่อท้อฮะ ก็ฟินิกแมนตีธรรมดามานะ ก็ยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของโซนิกนะ ulti ไปฮะ2 ล้าน damage ก็จะเป็นทางด้านของฟินิกแมนนะได้ต่อนะ1,700,000นะ แล้วก็โกเฮสึนะหมัดโกเฮสฮะ ไปจังหวะนี้แล้วก็ยุงไล่โจมตีที่ฟินิกนะโซนิกนะแล้วก็ตายไปครับ แล้วก็เป็นทางด้านของฮีโร่นะที่ได้เข้าชิงนะ หาแล้วครับผมก็ไปดูที่คู่ชิงกันบ้างนะ ก็จะเป็นทางด้านของ Devil Slayer นะครับ ทีมเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของยุง แล้วก็โกเคสึโกริบาสนะโซนิก ด้วงนะแล้วก็ทางด้านของเกโลเกโลนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะก็จะเป็น ทางด้านของฮีโร่นะตัวละครของเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของ เกโลเกโลฮะแล้วก็ โกเคสึนะยุง เจนอสจีนัทนะดรจีนัทแล้วก็ฟินิกกับ G4 นะ ก็ไปดูกันเลยนะเกมนี้เป็นยังไง นะครับผมมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโซนิกได้ ulti มานะอยู่ที่7 ล้าน damage นะ แล้วก็โกริบาสตีมานะ แล้วก็ไล่โจมตีไปที่ยุงฮะแต่ติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็ทางด้านของเกโลเกโล ulti ครับ ulti มาอย่างนี้3 ล้าน damage นะ ไล่โจมตีไปที่ฟินิกฮะ แล้วก็ด้วงนะตามมาอีกคนนะ ตีธรรมดาไปที่1 ล้าน damage นะโอ้โหแรงมากฮะ แล้วก็ยุงไล่โจมตี5 ล้านนะ แล้วก็เกโลเกโลฮะ ulti อาวุธ3 ดาวนะ5 ล้าน damage นะก็ไล่โจมตีไปที่โกริบาสนะ แล้วก็โกเคสึฮะตีธรรมดานะ ไล่โจมตีไปที่ยุงเอาไปโจมตีที่ เกโลฮะ เริ่มที่ยุงอีกครั้งนะก็เรียบร้อยนะ แล้วก็ฟินิกแมนนะ ulti มาคืนมาบ้างนะ แล้วก็ตามมาด้วย G4 ฮะ G4 ตีไปฮะ damage ที่1 ล้านนะ ทำไม damage น้อยจังฮะ G4 แล้วก็ ulti ฮะ3.6 ล้านนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็มาที่ทางด้านของเกียร์โลเกโลกันบ้างนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปครับ4 ล้าน damage แล้วก็เรียบร้อยนะ ก็เป็นทางด้านของ Devil Slayer ฮะที่เป็นแชมป์ไปนะสำหรับ ศึกดวลปีศาจนะ ก็ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ฮะ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคลิปวันนี้นะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันนะ วันนี้เนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ